เอาละครับวันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยสำหรับทุกคนที่บอกว่าเอ๊ะมันสามารถไล่หนูแล้วก็พวกแมลงได้จริงหรือเปล่าเราจำลองนะครับให้นะครับปลั๊กไฟ2ที่เนี่ยเป็นปลั๊กไฟจากบ้าน A แล้วก็ปลั๊กไฟจากบ้าน B ครับตอนนี้ปลั๊กไฟที่บ้าน A เนี่ยเสียบเครื่อง Pest Free ไว้อยู่เราจะเห็นว่ามีไฟนะครับผมแสดงสถานะการทำงานเรียบร้อยแต่ดูสังเกตไหมครับว่าตอนนี้นะครับหนูเริ่มมีความกระวนกระวายใจละเอาละตรงนี้อยู่ไม่ได้แล้วต้องหาแหล่งใหม่มันก็จะเริ่มมุดจากท่อไปนะครับผมไปบ้าน B ที่ไม่มี Pest Free อยู่นะครับผมแต่ตอนนี้เราย้ายเครื่อง Pest Free มาครับมาติดที่บ้าน B แทนหนู2ตัวก็เริ่มทำการทยอยนะครับอันนี้เริ่มมาไวขึ้นนะเพราะมันเริ่มรู้ตัวแล้วครับว่าไอ้คลื่นความถี่แม่เหล็กไฟฟ้าที่เครื่อง Pest Free ปล่อยเนี่ยมันสร้างรำคาญให้กับตัวมันเนี่ยได้มากเลยทีเดียวดังนั้นครับนี่คือการทำงานของเครื่อง Pest Free นะครับที่เห็นผลจริงในการไล่หนูแล้วก็แมลงสาบติดได้แบบยาวๆนะครับปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงแน่นอนสิ่งที่จะมาอยู่ในบ้านเราก็มีแค่หนูกับแมลงสาบและนี่คือเครื่อง Pest Free ที่ไล่หนูและแมลงสาบด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากประเทศออสเตรเลียครับ
Pest Free เสียบทีหนียกลัง